โอเคสวัสดีครับ วันนี้ก็พามา ชมเบเกอร์ในบ้านนะครับ Square D นะครับ ตู้ Square D Square D Schneider นะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างเนาะว่าเดี๋ยว มาตรฐานเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายแล้วจะติดตั้งให้ดูเนาะโอเค นี่ครับตู้มาแล้วนะครับ นี่บ้านลูกค้า เป็น Square D ตัวนี้ เขาจะมีสี่ช่อง หกช่องสิบช่องนะครับ ก็ ที่บ้านหลังนี้นะที่จะมาติดนะครับ ก็มีทั้ง ตู้แบบ สิบช่องสองตู้เนาะสิบช่อง สิบช่องสองตู้แล้วก็ เป็นตู้ หกช่องก็คือ เขาจะไม่นับ main นะครับ อันนี้คือเบเกอร์ main หนึ่งก็จะนี้ไม่นับก็เรียกว่าหกช่องก็คือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ ก็จะเป็นลูกย่อยโอเค โอเคมาดูกันว่าผมจะต้องติดอะไรบ้างนะครับ มาดู ตัวนี้เป็นกล่อง เบรกลูกย่อยนะครับ เป็น ยี่สิบแอมป์นะครับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะครับสิบสองนะครับ แล้วมีตัวอะไรบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็น RCBO หกสามแอมป์เป็น main นะครับ สามแอมป์ สามแอมป์เดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้ดูนะ เราก็จะใส่เข้าไปในตู้ ตัวนี้เป็น RCBO ยี่สิบแอมป์ ของ Schneider นะอันนี้เป็น มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับในวงการนี้ก็คือต้อง ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ นี่ สิบหกแอมป์ ดูกัน ต้องคำนวณโหลดด้วยนะครับ ยี่สิบแอมป์ แล้วก็ สี่สิบแอมป์ นะครับ มีความหมายเนาะ ไม่ใช่ว่าจะใส่ ลูกย่อยเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะอันนี้ออกมาให้ดูนะแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมแกะออกจากกล่องก่อน นี่แกะใหม่แล้วก็จะมาติดตั้งวันนี้นะครับ มาเรามาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ เขาก็จะมี ตรงฝาปิดเนาะอย่างอย่างสวยงามอันนี้เป็นตู้มาตรฐานนะครับ ตัวฟิล์ม Square D นะครับ ก็ ขึ้นมา ปิด on off breaker main นะครับ เราก็จะติดตัวลูกเข้าไปตัวตัว main นะครับ ก็เป็น มก Schneider Thailand Limit นะครับ มาตรฐานนะครับ ดูกล่องเขา นี่ฮะ ก็สิบช่องเดียวก็จะยึดติดนะครับ ก็แกะแกะฝานี้ออกมานะครับ ก็จะใส่รางเข้าไป นะครับ นี่ อันนี้คลิปนี้เดี๋ยวมาอธิบายก่อนว่ามันจะอยู่ตรงไหนเนาะแต่ผมจะเสียบเข้าไปข้างในบาร์กาวต่างๆเนาะ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเปิด RCBO กับตัวนี้ก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับพอเราแกะออกมา <coughs> ผมใช้ main เป็น RCBO นะครับนี่เป็นลูก main นะครับตัว RCBO นะครับ ไอ อี ซี หกหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าขีดหนึ่งได้ ไอ อี ซี หกหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า ขีดสองขีดสองนะครับ แรงดันอยู่ที่ สองร้อยสามสิบทับสองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ อุณหภูมิ สี่สิบ องศานะครับ Make in Thailand Thailand Schneider นะครับ ข้างหน้าเขาจะเป็นอย่างนี้นะ เป็น RCBO หกสาม ตัวนี้ RCBO คืออะไรนะครับ ก็คือ ป้องกันไฟดูดไฟรั่วก็คือเป็นเมนเลยนะครับ ส่วน ผมก็จะมีลูกย่อย ถ้าเป็นลูกย่อยจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ไปต่อที่ neutral นะนี่เป็นลูกย่อย ลูกเมนนะ แต่ตัวนี้ผมจะเอาไปติดอีกตู้หนึ่งนะครับ แต่จริงๆชุดเนี้ยผมจะใส่เมนเมน RCBO ไปเลย ตัวนี้ลูกย่อยเป็น RCBO ยี่สิบ แอมป์นี้เอาไว้ใช้ แอร์นะเอ่อโทษทีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ ก็จะเข้าตรงนี้นะ กันไฟดูดไฟรั่ว นะครับ ไฟช็อตก็ตัดหมดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่งนี้เขาเอาไว้ต่อ neutral นะครับ ให้ดูคร่าวๆเดี๋ยวก็จะเอาไปติดนะครับ อันนี้ก็ ให้ดู เดี๋ยวผมจะแกะกล่องให้ดูว่าเวลาเขาวางเขาจะวางยังไงนะครับ เดี๋ยวตอน อันนี้เป็น overview ให้ดูก่อนนะ จะเป็นยังไงนะครับ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมแกะอันนี้ก่อน จะเอาวางเข้าไปให้ดูข้างในเป็นยังไงนะครับ โอเค มาดูข้างในครับ แกะออกเขามีอะไรบ้างครับ ก็มีสติ๊กเกอร์นะว่าห้องน้ำเครื่องทำน้ำอุ่น เต้ารับนี่เขาจะมีสติ๊กเกอร์มาให้ เดี๋ยวเราจะมาต้องมาติดตรง มาติดตรงนี้นะ นะครับ ข้างในก็จะมีตัว อันนี้คือ bar ground นะครับ bar neutral นะครับ เบรกเกอร์ main ก็ใส่ตรงนี้แล้วก็ลูกย่อยครับ main เราก็จะใส่ไปตรงนี้นะครับ main ก็เสียบเข้าไปแล้วก็ล็อกนะครับ แล้วก็จะเป็น ลูกย่อยก็จะเรียงกันมานะครับ เรียงกันมาแบบนี้นะครับ RCBO ก็จะต่อเข้าไป นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะต้องต่อเข้าไปที่ neutral นะครับ ส่วนลายกับอันนี้เอาไปใช้งานก็คือลาย neutral เขาจะบาร์ตรงนี้ก็เชื่อมกันนะครับ การวิ่งการไฟฟ้าต้องมาที่ neutral นะครับ การไฟฟ้าต้องมาที่ bar ground แล้วลงดินนะครับ แล้วก็กดเข้ามา ตัวนี้เอาไปต่อใช้งานนะครับ <coughs> เดี๋ยววางให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะเรียงเข้าไปให้ดู นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับถ้าเรียงเข้าไปมันก็จะอยู่ท่านี้แต่ผมยังไม่กดลงนะเดี๋ยวผมจะไปต้องไปยึดยึดติดก่อนนะนะครับ อาจจะสั่นหน่อยก็มาตรฐานเนาะก็เดี๋ยวเราก็จะไปเจาะตรงนี้ยึดนะครับ น็อต นะครับ ส่วนลูกย่อยผมก็จะมีอีกตู้หนึ่งนะ ผมจะติดทั้งหมดตู้แบบนี้อันนี้เดี๋ยวมาดูตู้ที่ติดเขาติดกันไว้แล้วนะ อยู่ที่บ้านลูกค้านะกำลังติด อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้ ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า สิบช่องนะก็คือ อันนี้เบรกเกอร์ main ไม่นับนะครับหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่คือสิบช่อง มีบ้านอ่ะบ้านมีชั้นบน ชั้นบนกับชั้นล่างนะ ก็ชั้นบนก็คือสิบช่องเบรกเกอร์ main จะเป็นร้อยแอมป์นะ สามสามช่องนะสามช่อง นี่ ตัวแบบนี้ก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะไปเปลี่ยนออกนะมัน ผิดสเปคผมต้องแก้ให้ถูกสเปคเนาะอ่า คือ ต้องมีการคำนวณนะว่าเช่น ขนาดสายไฟ อืม อย่างเงี้ยเรามาดู ห้องน้ำแอร์เนี่ยเบรกเกอร์มันไม่เท่ากันเนาะทำไมผมต้องเลือก ทำไมผมต้องเลือกเบรกเกอร์หกสิบสาม สี่สิบแอมป์ ยี่สิบแอมป์ สิบหกแอมป์เนี่ยเราต้องมีการคำนวณโหลดด้วยนะครับ ไม่งั้นว่าไฟจะไหม้บ้านได้นะครับต้องต้องคำนึงตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอชมตอนติดตั้งเสร็จจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับโอเวอร์วิวว่าแกะกล่องเป็นยังไงนะครับ แล้วเจอกันนะครับคลิปหน้าสวัสดีครับมีอะไรก็ติดต่อทักทายมาได้สวัสดีครับ